สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับอ่ะมาวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายก FC เรานะเนี่ย
ตำบลฝั่งแดงตำบลฝั่งแดงอำเภอท่าพนมครับ
ตำบลฝั่งแดง
ครับอำเภอท่าพนม
อำเภอธาตุพนมนี่วันนี้พอดีท่านนายกเป็น
ครับ
FC ทางช่องเรานะเนี่ย
ประจำครับ
<laughs> ดูประจำ
ดูนอนดูตลอดครับ เห็นคุณนายเห็นตัวเล็กไปด้วยกัน
<laughs> สนุกสนานอยู่นะครับท่านเนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่ซีเรียสไปซื้อของกันยืนยิ้มหัวตลอด ก็เลยชอบ
คุณแม่ครับ
ซีเรียส
คุณแม่สวัสดียังเป็นทางการครับผม <laughs> พอดีท่านนายกมีรถดำคันหนึ่งนะครับเนาะที่ไม่ได้ใช้งาน
เขาไปได้ใช้งาน
เลยบอกว่าFC เราพี่น้องเราท่านไหนที่หารถลักษณะเนี้ย ใช้งานได้ดีๆเลยมันว่าครับท่านครับ
ผมรับรองเลยครับมึงเลยบ่ได้
ครับ
อุ่นเครื่องค่ะไม่ยังค่ะ ให้ติดเอาเลยครับ
<laughs> นี่ครับมาดูครับ
power แอร์เย็นจำ
สำหรับเนี่ยครับน่าจะเหมาะไปทางร้านวัสดุก่อสร้างมากๆเลยนะคันนี้นะเอามาดูครับมาดู
ยาวอยู่ครับ3 เมตร 6
นี่ครับนี่ครับ
ยางใหม่หกเส้น
น่ารักจัง นะครับ เอาโอเคเดี๋ยวผมพาดูรถก่อนนะครับอัด ดูรถหน่อย สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะใช้ได้ครับใช้ได้ คัสซีค่อนข้างที่จะสวย หัวดำได้ด้วยนะเนี่ย อัดดำหัวดิ แต่มองไม่ค่อยเห็นอะ
ท่าน
เอาอย่างงี้อัดสตาร์ทขับไปนู่นดิ <laughs> เอาครับ ท่านนายกบอกว่า ไม่ได้ลองรถไว้รอเลยนะเนี่ย ให้มาเลยครับเอามาดู เหยียบคลัตช์สตาร์ทก่อนเด้อ หาที่สตาร์ทแล้วครับช่างอาร์ตทีนี้ เอา ได้เอาโอเค โอ้เสียงเครื่อง <laughs> ไปขยับออกไปข้างนอก ไปเราไปดูข้างนอกกันครับ เฮ้ยเกียร์ถอย ไปแล้วครับ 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 เขาท่านนายกบอกว่า power เย็นๆเลยครับตัวนี้ มีแอร์ด้วย <laughs> ไปแล้วครับ วัสดุก่อสร้างอย่าพลาดคันนี้นะ ร้านวัสดุเราอย่าพลาดนะคันนี้ ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะ ชวบแน่ถึงแล้วครับ แบตเตอรี่ใช้หม้อเดียวไฟ12นะครับง่าย หมุนกระจกท่านนายกบอกว่าหมุนกระจกขึ้นแล้วเปิดแอร์เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวแท้ด้วยนะนี่ครับเห็นไหม อาร์ตสับดำดิ ช่างอาร์ตสับดำก่อนครับ อย่าเบรกไว้ ฮะ
เบรกมือมันใช้ได้
ดึงเบรกมือได้เบรกมือใช้ได้ นี่ครับ นี่ครับเอาดำไม่ได้เร่งเลย ดำเก่งนะครับ ไม่ได้เร่งเครื่องเลย ยิงเลยยิงเลย ดำค่อนข้างที่จะเก่งนะไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะ วันนี้ผมจะให้ช่างอาร์ตขับกลับนะครับ มาดูชัสซีกัน ชัสซีสวยมากรถมันจอดในร่มอ่ะรถมันจอดอยู่ในโกดังอ่ะมันก็เลยสวยอ่ะ โอเค ครับดู เครื่อง Toyota 14B นะครับผมครับ Toyota 14B
มา
อาร์ตลงมาทิ้งหัวดิ
ยกง่ายครับหัวน่ะรถเบา
เบรกมือใส่งานได้ปะ
ได้ครับได้อยู่ดึงแห้งต้องดึงแห้งล็อกอยู่
ฮะ มันล็อกบ่อยู่
บอดึงเลยหมุนนะพุ่นไหม ดึงเลยหมุนไปพุ่น
ดึงละหมุนล็อกมันสิไหลรถสิไหล <laughs>
เดี๋ยวเขาจะเบิ่งให้ เขาดึงแล้วเขาหมุนหมุนไปนิดหน่อยนะครับดึงแห้งเลยดึงแห้งแล้วหมุนไปทั้งพ้นพับจังหน่อย
ดึงละหมุนล็อกไป
หมุนไป ดูนะครับ
อ๋อมันมีวิธีครับ ดูหัวครับดูความเบาโอ้หัวเบามาก
หัวเบาครับหัวน่ะ เบาเลย
หัวเบาสุดเลย
ง่าย
สุดๆดูชัดซีช่วงล่าง สุดๆอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับดูพื้นกระบะนะ ว้ารถงามครับพี่น้องเอ้ย ดูครับต่อครับเมื่อกี้ช่างบางโทรเข้าพื้นกระบะสวยมากนะเอาช้าๆนะช้าๆนะ นี่ครับท่านนายกให้พาดูเลขชัดซี ชัดซีผมรับประกันเลย ทั้งเส้นครับสวย
เครื่องมันอยู่วางไหน
BU 141นะครับตัวนี้นะ BU 141นะเครื่อง115แรงเห็นไหม นี่นะครับ BU
ที่วาง
141หน้าขวาหน้าขวา นี่แหละนี่แหละอยู่นี่แหละ เห็นปะ
อยู่ก็ถ่ายนะครับ
ขุดออก 9000355โอเค
ซี่
ไม่ใช่ปัญหาครับ
นะแท็กซี่ครับมันอยู่เลย
ครับผมครับท่านครับ เช็ครายละเอียดผมดูแล้วไม่ต้องห่วงครับตรงครับ 14B โอเคช่างอาร์ต เรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวผมคุยราคากับท่านนายกแบบชัดเจนก่อนนะว่าจะจบเท่าไหร่แล้วผมจะเอาไปกลับร้านไปในราคาเท่าไหร่ครับผม โอเคครับคุยกับ ท่านนายกเสร็จแล้วนะครับก็คือพ่อแบ่งให้ไปทำกำไรนะพ่อบอกว่าเอาไปทำกำไรผมก็โอเคยางสวยทั้งหมด6เส้นเลยนะพ่อบอกว่าเปลี่ยนยางใหม่ๆเลย6เส้นก็จริงก็คือซื้อรถกับพ่อวันนี้ผมสบายใจมากพ่อเล่าให้ฟังแบบ ชัดเจนทุกจุดแล้วมาแล้วก็ตรงทุกจุดทีนี้ <laughs> ตรงหมดเลยตรงทุกจุดเลยพ่อว่ายางอย่างนั้นอย่างนี้ทัสซีแบบนั้นแบบนี้แล้วรถเนี่ยมีแอร์ด้วย เอากระจกขึ้นแล้วก็เปิดแอร์ได้เลยนะครับรถมีแอร์ด้วยนะตามที่พ่อบอกนะ มีแอร์เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเนี่ย มืดหน่อยเดี๋ยวให้ช่างอาร์ตขับกลับ สำหรับ FC เราพี่น้องเรา ที่ร้านวัสดุก่อสร้างนะคันนี้ ค่อนข้างที่จะเหมาะถึงเหมาะมากนะผมบอกเลยนะฮะ ดูพื้นดิ เดี๋ยวเราไป ถึงร้านแล้วถ่ายครั้งหนึ่งแล้วไปเปิดราคาที่ร้านนะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ที่ร้าน ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะไปเปิดราคาที่ร้านเดี๋ยวถ่ายเป็นคอนเทนต์เดินทางกลับ จากนี่ไปร้านเราเท่าไหร่นะแม่220 โล อ้าว เหมือนลองรถเลยทีนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะฮะ อำเภอธาตุพนมนั่นเนี่ยนะ อำเภอที่อำเภอของพระธาตุพนมหรือเปล่า <laughs> อำเภอธาตุพนมนะตอนนี้นะครับ เนี่ยสวยมาก สวยจริงครับรถอะ สวยครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันครับผม โอเคครับพร้อมออกเดินทางแล้วฮะ เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตขับ นำหน้าแต่ผมจะขับปิดท้ายนะเมื่อเช้าผมไปประมูลรถที่อุบลนะครับประมูลรถที่อุบล อ้าวอะไรอีกนี่อ๋อ บอกไอ้จะปรับให้ ปรับกระจกเดี๋ยวผมปรับดูกระจกให้ช่างอาร์ตก่อนครับ มันตัวสูงอ่ะ พอแล้วอ่ะโอเคครับ เอาออกเดินทางแล้วครับช่างอาร์ตครับไป เป็น คลิปเดินทางนะครับทีนี้ ดูครับถึงบ้านเราจะใช้หมดน้ำมันประมาณกี่บาท เดี๋ยวมาดูกันไปแล้วนะฮะ ออกไหนออกขวาเหรอ ออกขวาปะ พ่อไปทางไหนครับ ออกขวาแล้ว โอ้เลี้ยวซ้ายอ้าวโอเคไป ไปครับผมโอ้รถดูครับสุดๆครับรถ พร้อมมากสวยมากออกไปยืนข้างนอกยิ่งสวย ไป ครับแม่ขอบคุณครับ นี่ครับ ครับ พ่อครับ พ่อขอบคุณครับกลับแล้วนะครับทีนี้เดินทางกลับแล้ว ขอพ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ สาธุครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับช่างอาร์ตครับ เรากลับกันทีนี้ ถึงปั๊มแล้วครับผมแวะเติมน้ำมัน 1,500 บาทนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ขับถึงร้านเนี่ยมันจะหมดกี่บาท 1,500 เกณฑ์น้ำมันพ่อเขาบอกว่าเกณฑ์น้ำมันขึ้นด้วยนะ น่าจะจริงนะ นี่ครับภายในถือว่าโอเค ถือว่าดูดีอะนะฮะ ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดหน่อย ปึ๊บเขาบอกเกณฑ์น้ำมันขึ้นนะ ขึ้นจริงด้วยครับ เกณฑ์น้ำมันขึ้นครับ เกณฑ์ความร้อนจะขึ้นไหม โอ้เข็มไมล์ขึ้นด้วยครับตอนนี้160กว่าแล้วครับ <laughs>
เปอร์เซ็นต์เลย
ฮะ
ลูก
เต็มหมดแล้วพี่
มันเต็มก่อนได้เท่าไหร่
1,175
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นอ่ะ เต็มจนล้นนะอาร์ต <laughs> พอดี เติมไป1,000เติมไป1,000 กว่าบาท มันเต็มก่อนครับน้องเขาบอกให้ช่างอาร์ตขับกลับ เดี๋ยวดูความร้อนไปด้วยเด้อ ไปครับดูมันจะหมดกี่บาทครับน้ำมัน ตรงนู้นอาร์ตน้ำ มาจ้ะ ขอบใจจ้าโอเคไปแล้วครับช่างอาร์ตครับ ไป มาครับ เมื่อคืนผมกับช่างอาร์ตมาถึงน่าจะประมาณเกือบ3 ทุ่มเนาะเกือบ3 ทุ่มครับ เพราะว่า ขับมันระยะทางก็ค่อนข้างที่จะไกลอ่ะ200 กว่ากิโลนะฮะแล้วก็ไม่ได้วิ่งเร็วครับวิ่งประมาณ80 90 80 90อยู่แค่นี้นะฮะวิ่ง เร็ว โอ้ ขับมาเมื่อคืนวิ่งดีมากนะครับยิ่งวิ่ง ยิ่งเครื่องวิ่งร้อนๆยาวๆไม่มีควันเลยเห็นไหมครับ ถอยออกไม่มีควันเลยปีนปีนปีนเลยฮะเอาดูครับ มาครับถอยถอย ปึ๊บ อ๋อ ท่อนนี้ก็ได้แล้วขึ้นดำเลย ขึ้นดำมันกระซี่มันแจ้งๆอ่ะ ครับ ชึบ ดูช่างทอนนี้ครับ เนี่ยบ่ต้องได้เร่งกันวะ ปั๊มแรงปั๊มแรงครับเพราะว่ามาเปรียบเทียบแล้วความเป็นรถก็ช่างทอนจะเป็นกว่าช่างอาร์ตเนาะเพราะว่าช่างอาร์ตผมกำลังเริ่มหัดเริ่มอันนี้ให้นะฮะ ดูชัดซีเลยครับมาดู เครื่องแน่นชัสซีสวยดูพื้นนะครับ เอาดูพื้น กระบอกครับ ดูพื้นดูกระบอกนะฮะ หัวนี่สวยไม่มีผุเลย แล้วก็เดี๋ยวให้เขาทำความสะอาดช่วงนี้ถือว่าดูดีนะครับขัดเงาไปหน่อยนะฮะดูดี มีแอร์ด้วยนะ พอบอกมีแอร์เปิดแอร์พ่อน ลองเปิดแอร์ดิเพิ่นบอกว่ามีแอร์
แม่นบ่
เออ
ยังว่า
ไอ้ลืมถามอาร์ตว่ามันเปิดแอร์ครับมาบอหมู่บ้าน เป็นไง มีแอร์ปะ ฮะ เย็น <laughs> ช่างทอดปิดกระจกแล้วครับ
เย็น
เออแอร์เย็นว่ะเออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แอร์เย็นนะแอร์เย็นนะ รู้เรื่องเลยแอร์เย็นนะฮะเรามาดูฝั่งนี้อ่ะท่อน ปิดแล้วปิดแอร์ซะทิ้งหัวขึ้น เดี๋ยวเรามาดูพื้นหัวครับผมบอกแล้วครับว่ามาถึงร้าน ยางค่อนข้างที่จะดีทั้ง6เส้นนะดูครับดูยาง ค่อนข้างที่จะดูดีทั้ง6เส้นเลยนะฮะดูดีดูดีนะฮะ ดูชัสซีเหมือนรถแบบยังไงอะ จอดในร่มอะรักษาดีนะครับพ่อเขาดูแลดีนะค่อนข้างที่จะดูแลดีเลย นี่ครับดูดี ยกหัวเลย เดี๋ยวให้ช่างทอนคนเดียวครับหัวจะเบาไหมดูหน่อย ปลาหัวก็เบาครับว่า ดูพื้นดูพื้นฮะดู ไม่มีตำหนิเลยเอาท่อนเรียบร้อย เดี๋ยวเดินไปจะถอย ล้างเขาหันก็ได้ ถอยล้างหันไปก่อนอ่ะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะเป็นการทำคอนเทนต์การเดินทางอ่ะ เดี๋ยวให้ช่างบังขัดสีชวีวันทำความสะอาดนะฮะ ขัดสีชวีวันทำความสะอาดครับ ดูพื้นกระบะแบบ แจ้งแจ้ง <laughs> ดูครับโอ้สวย สวยจริง ร้านวัสดุก่อสร้างเอ่ยแล้วก็ใครที่อยากได้รถไปขนข้าวรถเล็กไปขนข้าวเข้าซอกเข้าซอยแบบ วิ่งง่ายๆเข้าซอกเข้าซอยได้ง่ายอ่ะห้ามพลาดนะ ปั๊บ โอเคครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูกท่อนเดี๋ยวเอาท้ายปก หันท้ายปกก่อน ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกนะอ่ะลืมเปิดราคา <laughs> อ่ะผมจะเปิดราคาแล้วนะครับ 255,000 255,000 บาทนะฮะ 255,000 บาททำไมผมเปิดราคานี้นะครับ1ครับรถสวยสวยทั้งคัน เอกสารชุดโอนเรียบร้อยทะเบียนไม่ขาดมีแอร์พวงมาลัย power มันครบอะรถคันนี้ ครบหมดเลยนะครับ 255,000 บาทนะ ทักมานะทักมานะ โอเคตามนั้นครับผม 255,000 บาทนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามขอบพระคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่าน ที่ยังรักกันเหนียวแน่นและขอบพระคุณทุกท่าน ที่เล่าให้เพื่อนฟังว่ามีรถสวยอยู่กับผมคันนี้ 255,000 บาทขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ